จะได้ทำกระดาษถูก จะเอาสองหรือสาม
แพ็ค
เออ
ไอ้เหี้ยปลาตัวเดียวมึงจะห่อ3แพ็คกี่แพ็ค
ไม่แน่หรอกมึงอาจจะห่อสองก็ได้
ทำงานโง่ๆนะ
ฉลาดโอ้โหฉลาดฉลาดมาพิดเองมา
อย่าไปยอม
ไม่ปริ้นกูก็ไม่ติด
อย่าไปยอม
ทำไมมึงต้องปริ้นไง
ไม่ติดก็ได้กูเขียนเอาก็ได้
มึงต้องติดไง เขียนไปอันนะ
ก็ได้
โอเคเรียกลูกค้าแล้วไม่รู้ลูกค้ามาดูเปล่าแต่ว่าเรียบร้อยแล้วพิมพ์ปริ้นเรียบร้อยแล้วเตรียมจะส่งเลยสวัสดีค่ะพามาดูนะไม่นานหรอกคลิปนี้น่าจะมาสักไลฟ์นี้น่าจะมาสัก15 นาทีนะสมพรทำเร็วไม่ไหวเอ้ยไม่ไหวว่ะไม่ช้าสมพรเสร็จเร็ว <laughs> ครอบครัวสุขสันต์ <laughs> พี่ดาเป็นคนปั่นให้ผัวเมียเขาตีกันผัวเมียเขาทะเลาะกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายทุกๆคนนะคะ
เหี้ยติดแล้ววะ
สวัสดีค่ะเอาผ้าชุบน้ำแล้วมาเช็ดอีกทีนึงได้
เสือก
กระดาษมันในนี่กระดาษมันติด ไอ้ฉัด ผัวกูไม่ให้พูดหยาบรบกวนเวลาไลฟ์อย่าพูดหยาบกับกูด้วยค่ะคุณพี่สมพร
ดับตรงไหนครับว่าเสือก
คุณลุงไก่เขาไม่ให้ฉันพูดหยาบคุณลุงไก่ดุฉันตลอดเวลาแล้วฉันพูดหยาบแล้วฉันเนี่ย คุณสมพรเขาอะก็จะชอบเกริ่นให้ดิฉันพูดหยาบดิฉันต้องกราบขออภัย
นี่อยากมึงมาให้กูพูดกับมันนี่
<laughs> คุณขอกราบขออภัยคุณลูกค้าพรเลี้ยงข้าวกูหน่อยวันนี้มึงรวยอ่ะ
ไป
พี่ดกบอกวันนี้สมพรรวย อุ๊ยเจ้าของปลามาแล้วค่ะพี่อัญชลีขา
คนที่ไม่เป็นเพื่อนเขาใน Facebook ไม่รู้หรอกกูไม่รู้เพราะกูไม่เป็นเพื่อนใน Facebook
2.1 ค่ะพี่เข้าไปค่ายกับป้าติ๊กมา
กูรู้แล้วนะแต่ว่าไม่เป็นเพื่อนใน Facebook อะไม่รู้แล้ว
มึงก็ทำเฟซ 8 อันเหมือนกูดิ
ไม่เป็นเพื่อนเขา ไม่ทำ
<laughs>
ไม่อยากเป็นเพื่อนก็ไม่ต้องเป็น
เอ้ยเว้ยเมียงอนเว้ยเว้ยเมียงอนเว้ย <laughs> พูดมีความสุขจริงผัวเมียตีกัน ร้อนแล้วนี่พอฝนตกปุ๊บร้อนเลยอุบอับอุบอับอุบอับ ขอบพระคุณคุณพี่อัญชลีที่อุดหนุนนะคะวันนี้แบบตัวออกตัวเดียวแต่ว่าแบบแพ็คออกอยู่ 2-3 แพ็คนะคะ นั่นไงล่ะถ้าไม่ปั่นผัวเมียไม่รักกันเขารักกันเพราะอยู่ในใจเสมอใช่ไหมเนอะพอลลี่เนอะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณพี่อาลีที่อุดหนุนนะคะขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีทั้ง3ช่องนะคะวันนี้แพนไลฟ์3ช่องเลยแพนไลฟ์ในตอตอนะคะช่องแพนด้าทำกินเองบ้านฟ้าแพนด้าทำกินเองบ้านแดงแพนด้าทำกินเองนะคะสวัสดีน้องเมย์ค่ะ
มีไหนล่ะ
ปลายซีเค็มตัวใหญ่มากตัวนี้น้ำหนัก2 กิโลจ้ะน้องต้น ตัวนี้น้ำหนัก 2.1 กิโลไม่ใช่2กิโลเดี๋ยวพี่อัญชลีเข้าใจผิด 2.1 กิโลนะคะพี่อัญชลี นะคะแล้วก็พี่อัญชลีซื้อปลาหมึกด้วยวันนี้มีส่วนลดปลาหมึกนะคะซื้อปลาหมึกครบ1กิโลมีส่วนลด100บาทนะคะนะ โปรนี้ใกล้จะหมดแล้วนะเพราะว่าปลาหมึกเหลือไม่เยอะนะคะนะคือช่วงนี้สีปลาหมึกอ่ะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยมาลดราคาให้แต่ว่ารับประกันว่ารสชาติปลาหมึกอร่อยเหมือนเดิมแน่นอนสีปลาหมึกมันแดงนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกนะคะฝนมันตกสีมันเลยไม่สวยเขาเข้าโรงอบนะคะ แล้วก็หมดชุดนี้น่าจะไม่มีแล้วปลาหมึกนะมีอีกทีน่าจะช่วงปีหน้าประมาณมีนาเมษานะสำหรับปลาหมึกบ้านพี่ด้านะถ้าหมดชุดนี้ปลาหมึกคือหมดแล้วนะคะหมดชุดแล้วนะปลาหมึกอร่อยอร่อยนะคะนะ หมดโปรนี้ก็ไม่มีปลาหมึกขายให้ลูกค้าแล้วถ้าใครอยากได้โปรมาทักมาทายกันได้เลยจ้า ปลาหมึกเหรอคะปลาหมึกของพี่ด้าแพงนิดนึงนะเพราะว่าเป็นปลาหมึกเกรดซาซิมิไม่ดองน้ำไม่ดองยานะคะหมึกกระตอย780หมึกเจาะตา960หมึกแพไข่ 1,160 นะคะถ้าใครซื้อ1กิโลจะมีส่วนลด100บาทหมดเลยทุกปลาหมึกนะคะ ปลา อมชมพูอุ้ยขอบพระคุณมากค่ะ เดี๋ยวงอนจริงๆหลาวันนี้มันอารมณ์ดีน้องลินวันนี้หยอกเขาได้ถ้าเขาหน้าตึงๆมากๆก็ไม่กล้าหยอกเขาหรอก เวลาเขาดึงหน้า acting เยอะพี่ด้าก็จะไม่หยอกเขาแต่ถ้าเขาหยอกได้ก็เราก็จะเห็นรอยยิ้มเขาเล็กๆแล้วเราหยอกได้เราก็รู้ทางอยู่ เนาะสวัสดีค่ะมันก็รู้ว่าพี่ด้าแกล้งปั่นมันน่ะ ทั้งผัวทั้งเมียเขานั่นแหละ ที่เขาก็พูดหยอกกันแบบนี้แหละเขาไม่ได้อะไรกันมากหรอกเขาหยอกกันแต่ถ้าเขาโกรธกันจริงเราก็จะมองออกเขาโกรธกันจริง
โกรธจริง
แต่เขาโกรธจริงก็แป๊บเดียวคู่เนี้ยเขาโกรธ
เนี่ยโกรธจริงอยู่
จริงเหรอนี่โกรธจริงเหรอนี่โกรธจริงจริงๆเหรอ
เออ
<laughs> ทำไมดูทรงเหมือนไม่ได้โกรธจริง <laughs> ดูทรงเหมือนไม่ได้โกรธจริงเลย
ไม่เคยรักเลย
หอมมากอันนี้เดี๋ยวให้พี่เขาดูตอนพี่สมพรเอาใส่ถุงนะจะได้เห็นปลาด้วยสวัสดีพี่กฤษฎีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแพนโยกกล้องนิดนึงนะคะน่ะตอนนี้สมพรเอาปลาใส่ถุงนะคะก็จะใส่ถุงซีลให้ถุงละ2ชิ้นนะสีสวยมากพี่อัญชลีน่าจะอยู่กล้องนี้นะคะนี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นก้างนะคะเป็นก้างมันตรงท้องนะคะนี่ค่ะ
แถมตามดุษฎีมาให้กูหน่อยดิ
อะไรพี่จีว่าอะไรนะ
แถมตามดุษฎีมาให้กูช่วยกูหน่อย
ดุษฎี <laughs> คุณสลีน่าจะไม่ว่างอยู่ช่วงนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากร้านแพนด้าด้วยนะคะสินค้าโฮมเมดนะปลาอินทรีแดดเดียวปลาอินทรีเค็มนะคะน้ำพริกต่างๆนะคะนะสนใจทักมาได้ปลาหมึกนะคะตอนนี้พี่ด้าเหลือปลาหมึกอยู่ประมาณสักรวมๆทุกหมึกที่มีนะเหลือสักประมาณ20กิโลที่มีอยู่ในสต็อกนะคะหมดชุดนี้มีอีกทีปีหน้านะ หมดชุดนี้มีอีกทีประมาณปีหน้านะคะนะประมาณปีหน้านอกจากว่าอาจจะมีหลงมาโล2โลอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะมีมาบ้างนะประปรายแต่ช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าปลาหมึกแล้วปลาหมึกมันเริ่มจางแล้วเพราะว่าคลื่นลมทะเลมันเริ่มแรงแล้วถ้ามีก็จะเป็นพวกปลาหมึกแช่ฟิตปลาหมึกห้องเย็นปลาหมึกเก็บเก่าๆนานๆของเจ้าอื่นเอามาขายได้ไหมเอามาขายได้แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยอร่อยมันจะเค็ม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 มากๆนะคะ แล้วก็ความสะอาดจะไม่เท่าเจ้าที่พี่ดาเอามานะเจ้าที่พี่ดาเอามาเขาจะสะอาดมาก พ่อยิ้มหน่อยสิ <laughs> แล้วเขางอนเมียพอเมียเขาพูดว่างอนแล้วเขางอนเลยเห็นไหมเมื่อกี้ตอนแรกเขาไม่งอนหรอกตอนนี้เมียเขาพูดว่างอนเขาเลยงอนกลับงอนมางอนกลับไม่โกง สวัสดีน้องระพีจ้าระพีปิดเทอมแล้วเหรอ ระพีปิดเทอมแล้วเหรอจ้าลูก พี่เจ๊ทำบ้าบินเหรอ มะพร้าวอ่ะ พี่เจ๊ก็ได้มะพร้าวมาอ้าวพี่เจ๊แพนเห็นมันมีฝาสีเขียวๆมันหายไปไหนแล้ววะเนี่ยน้ำมันเนี่ย
นั่นมาตั้งอยู่นะ
แพนไม่ได้เปิดนะ
อะไรอะ
แพนไม่ได้เป็นคนเปิดฝานะ
พี่นะพี่เอาน้ำมันเก็บไว้ใส่น้ำพริก ล้างข้าว
ไม่ต้องปิดฝาเหรอ
ไหนอะก็เปิดแล้วจะปิดแล้ว
ไม่วันแล้วมันไม่เปิดมันไม่ปิด
อ๋อเอาฝาไปล้างมา
อ๋อเห็นไหมสะอาดแม้กระทั่งเธอฝาปิดน้ำมันอ่ะเนี่ยดูดิ
เอาไปล้างมาให้มันแห้ง
ฝาปิดปี๊บน้ำมันอ่ะเขาก็ไปล้างนะเขากลัวฝาปิดปี๊บน้ำมันไม่สะอาดเธอ บ้านฉันสะอาดสะอ้านไหมล่ะ แล้วพีเรียกเมื่อคืนทำไมไม่มา ส่วนใหญ่คนขี้เมาไม่เคยงอนจริงหรอ คนขี้เมาไม่งอนหรอปลาอินทรี
ไก่ ไก่ว่าว
ที่พี่ผู้ชายหั่น4ชิ้นเท่าไหร่ถ้า4ชิ้นเนี่ยมันจะมีอันเนี้ยเขาลูกค้าเอายกตัวจ้ะลูกค้าอันนี้ลูกค้าเอายกตัวเลยทั้งตัวนี่ของเขาหมดเลย1,047 บาทตัวนี้น้ำหนัก 2.1 กิโลแต่มันมีราคา2ชิ้น2ชิ้นน้ำหนัก200กรัมนะคะเราจะเรียกว่าปลาอินทรีเค็มชิ้นสวย200กรัม180 ส่งฟรีค่ะ
หมาออกจากถุงหมดแล้ว ดูไปใส่เที่ยวจากถุงหมดแล้ว
นะ180ส่งฟรีแล้วก็จะมีแพ็คชิ้นสวยครึ่งกิโล
เดี๋ยววันนี้กินขนมโคนะ
นะคะครึ่งกิโล390ครึ่งกิโลประมาณ 4-5 ชิ้น
เดี๋ยวข้าวเหนียวก่อน
นะคะน้ำหนักไม่ขาดเราขายกันเป็นน้ำหนักนะลูกค้าเราไม่ได้ขายเป็นชิ้นเพราะว่าเป็นชิ้นน้ำหนักมันอาจจะไม่เสถียรนะคะนะมาสอบถามได้ส่วนใหญ่ลูกค้าชอบแพ็คครึ่งกิโลแพ็คครึ่งกิโลออกเยอะวันนี้ก็แพ็คครึ่งกิโลออก 5-6 แพ็คนะคะแล้วก็เป็นตัวออกตัวเดียวเพราะว่าบางคนเขาอยู่แบบคน2คนเขาก็ไม่ได้ซื้อยกตัวแต่ถ้าใครซื้อยกตัวไปจะคุ้มกว่าเพราะยกตัวมันโลละ499บาทถ้าซื้อแบบหั่นชิ้นแพ็คแล้วมันตกโลละเกือบ800อ่ะ
ลูกค้าจะตกใจไหมว่าเยอะสำหรับเราก็ออกเลย
<laughs> พี่ดาขายไม่ดีพี่ดาไม่ได้เป็นร้านใหญ่พี่ดาบอกแล้วพี่ดาเป็นร้านเล็กๆการที่เราเป็นร้านเล็กๆอ่ะ
ของเราสดใหม่
การที่เราเป็นร้านเล็กๆอ่ะคือหนึ่งเลยความสดใหม่มีให้แน่ๆนะสองความใส่ใจนะไม่ทำอะไรมั่วซั่วแน่นอนไม่แบบโมะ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 อ่ะ ทุกอย่างจะถูกการพิถีพิถันแล้วพี่ดาจะไลฟ์ให้ดูทุกครั้งเวลาลูกค้าสั่งปลาเค็มอ่ะปลาเค็มยกตัวเนี่ยร้านพี่ดาไลฟ์คือที่เห็นนี่คือของลูกค้าจริงๆนะแล้วบางคนอ่ะเขาขอดูเนื้อพี่ดาก็ไม่สามารถให้ดูก่อนหั่นได้เพราะว่าเราอ่ะจะหั่นให้เฉพาะเวลาลูกค้าโอนมาแล้ว มันจะเห็นกันตอนที่หั่นที่โอนแล้วเราถึงหั่นให้ดูได้ แต่ถ้ายังไม่โอนเราก็จะไม่หั่นเพราะเราอะไรเรา save คุณภาพเราไว้เราไม่หั่นสุ่มสี่สุ่มห้า ร้านพี่ด้าใน save คุณภาพจริงๆแต่ว่าพี่ด้าขายมา9 ปีแล้ว9 ปีก็พอที่จะ ยืนยันการันตีบางส่วนได้แล้วนะว่าขายจริงส่งจริงอร่อยจริงแต่อาจจะไม่ได้อร่อยเวอร์เท่านั้นเองอาจจะไม่ได้ถูกอกถูกใจทุกๆท่านอันนี้ก็กราบเรียนตามตรงนะคะเราก็ขายปลาเค็มปกตินั่นแหละแต่ขายมา9 ปีแล้วแล้วก็ไม่มีหน้าร้านพี่ด้าขายออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะบ้านก็ไม่ได้เป็น shop เป็นอะไรเป็นบ้านจริงๆที่แบบสำหรับทำไว้ packaging สำหรับขายออนไลน์อย่างเดียวเป็นบ้านหลังเล็กๆของเราเนี่ยแหละครอบครัวสุขสันต์ของเราบางวันก็ออเดอร์เยอะบางวันก็ออเดอร์น้อยนั่นแหละแต่อย่างที่บอกว่าการที่มันเป็น homemade เล็กๆอ่ะเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงการ packaging การแพ็คห่อการส่งให้ลูกค้านะทุกอย่างละเอียดละออมากนะคะลูกค้าตามของไม่เจอของส่งช้ามาหาที่เราได้มาให้เราช่วยตามได้เรา
ของดู บ้าน
take care ลูกค้าดีมากๆนะคะ
นั่นจะให้คุณ
คือบางทีขนส่งมันก็จะมีพวกจังหวะผิดพลาดเนาะ
ห้องอยู่นั่น
บางทีอาจจะส่งไปผิดบ้านผิดจังหวัดอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวร้านนี้ไม่ต้องกลัวของหายใครซื้อของร้านแพนด้าแล้วไม่ต้องกลัวของหายไม่ต้องกลัวว่าสั่งแล้วจะไม่ได้กินถ้าไม่ได้กินต้องได้เงินคืนค่ะร้านนี้นะแม่ค้าจริงใจที่สุดแม่ค้ายินดีบริการเนื่องจากเราเป็นร้านเล็กๆเราเลยมีโอกาสที่ได้ดูแล take care ลูกค้าแบบ 100% นะคะนะ
ตกแบบเย็น
นี่ค่ะคุณสมพรเสร็จจากตรงนี้แล้วนางจะใส่ถุงใหญ่ให้อีกทีหนึ่งนะคะ
เก็บไว้พิมพ์
นี่ค่ะนางจะใส่ถุงใหญ่นางเอาถุงใหญ่มาแล้วอีกชั้นหนึ่งนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะนางใส่ถุงใหญ่อีกทีหนึ่ง เมื่อก่อนเราจะใส่เป็นถุง บางๆตอนนี้เราใส่เป็นถุงซีลทีเพราะว่าลูกค้าต่างประเทศเราเยอะลูกค้าต่างประเทศเขาจะหิ้วไปพอเราซีลให้เขาเห็นแล้วเขาถูกใจทีนี้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลูกค้าต่างประเทศได้ถุงซีลทำไมลูกค้าในไทยได้ถุงธรรมดาก็เลยทำเป็นถุงมาตรฐานเดียวกันไปหมดเลยคือเหมือนถ้าซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่อะก็สวยงามนะคะก็สวยงามนะคะนะสมพรก็จะคัดชิ้นสวยๆไว้ข้างบนเวลาเห็นแล้วก็จะได้สบายอกสบายใจนะชิ้นหัวชิ้นหางก็จะไว้อีกแพ็คหนึ่งนะคะ เรื่องจริงติดอุ๊ยขอบพระคุณนะพลอยลี่ขอบพระคุณแกมากที่ติดตามฉันมานานและยังไม่ลืมฉันนะขอบคุณมากอันนั้นเขาจะซีลมาถุงหนึ่งเดี๋ยวอันนี้เขาจะใส่อีกชุดหนึ่งชุดหัวชุดหางชุดท้องเขาจะใส่อีกชุดหนึ่งนะคะนะได้ไปแล้วก็แกะถุงแล้วก็นำเข้าช่องฟิตเลยถุงไหนจะทอดก็ดึงถุงเล็กออกมาถุงไหนยังไม่ทอดก็แช่ฟิตเก็บไว้นะคะนะหัวก็มีเนื้อนะหัวเราผ่าให้นี่เราผ่าหัวแบบนี้นะเห็นไหมนี่มีที่ไหนจะทำให้ปลาเค็มให้แบบนี้เนี่ยหัวยังแยกแบบนี้เลยเนี่ยมีเนื้ออยู่ตรงนี้มันจะเป็นเนื้อเห็นไหมตรงนี้มันจะมีเนื้ออยู่มีเนื้อนะคะไปแกะได้ทำหลนทำน้ำยาขนมจีนนะคะทำแกงคั่วทำอะไรอย่างนี้ได้นะคะเนี่ยค่ะเขาใส่ถุงให้เห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ก็ใครอยากลองทานก็มาทักมาทายกันได้นะคะ สินค้าร้านแพนด้าเป็นร้าน homemade เล็กๆนะคะ ที่ลูกค้า บอกให้แพ็กเกจแบบไหนเราก็จะพยายามทำให้นะคะ แก้ไขให้สมมติลูกค้าแบบว่ารู้สึกว่ามันถุงใหญ่อยากจะได้เป็นถุงเล็กก็บอกเราได้นะคะ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราจะทำให้ แต่ถ้ารู้สึกว่าเปลืองถุงมากเราก็จะขอเงินเพิ่มนะ อันนี้พูดจริงๆนะไม่ได้โกหก สมมุติว่าลูกค้าบอกว่าพี่ได้อยากให้ใส่ถุงละชิ้นนะจ๊ะเธอถุงใบละ5 บาทถูกไหมถุงใบละ5 บาทฉันก็จะขอเขาเพิ่ม40-50ลูกค้าบางคนก็ยอมจ่ายนะได้หมดร้านฉันบริการให้ได้หมดก็ลูกค้าจ่ายเพิ่มฉันก็ take care ให้ได้หมดแหละนะ จะจ้างทงจ้างทอดฉันก็ทอดน้ำมันใหม่ๆให้นะปัจจุบันนี่เปลี่ยนมาใช้น้ำมัน รำข้าวนะพี่เจี๊ยบผัดน้ำพริกน้ำมันรำข้าวนะไม่ถูกใจ แพ็คใหม่เป็นไงเป็นไง นี่
ใช้
ปัจจุบันนี้พี่เจี๊ยบเปลี่ยนน้ำมันเริ่มเปลี่ยนน้ำมันน้ำพริกบางตัวเริ่มใช้น้ำมันรำข้าวผัดแล้วนะ
มันดีๆหน่อย ถุงเปลืองไหมใบใหญ่ใบละ 7 บาท
คือ ตอนนี้ข้อมูลใน TikTok ใครเป็นดาว TikTok น่าจะรู้อยู่
เข้าไปสิ ถ้างั้นน่ะ
ใครเป็นดาว TikTok น่าจะรู้อยู่ TikTok อ่ะมันเริ่มมีข้อมูลว่าน้ำมันรำข้าวกินแล้วดีหมายความว่าไขมันในเลือดอ่ะตัวไขมันเลวมันจะลดลงแล้วตัวมันจะช่วยแบบทำให้ตัวไขมันดีเพิ่มขึ้นจากน้ำมันรำข้าวใช่ไหม
น้ำมันมะพร้าว รำข้าว มะกอกแล้วคาโนล่าสามอย่าง
ทำไมชอบพูดแข่ง <laughs> ร้อยเป็นพูดจบกันไม่ได้เหรอ พอมันพูดแข่งแล้วมันเสียงมันแทรกกันนึกออกใช่ไหมเนี่ยเขาเป็นแบบนี้แหละพี่ฉันนะ คุณพี่ก็อยากพูดด้วยแต่ถ้าพอกูดุแบบนี้ปุ๊บเงียบทันทีแหละ น้ำมัน รำข้าวอ่ะ น้ำมันรำข้าวอ่ะมันจะช่วยลดไขมันเลวเพิ่มไขมันดีอันนี้ข้อมูลมันมาจาก TikTok นะพี่ดาก็ไม่รู้ว่า 100% หรือไม่ 100% นะแต่พอเรารู้ข้อมูลแบบนั้นปุ๊บเราก็เลยเปลี่ยนน้ำมันรำข้าวมาผัดน้ำพริกนะคะนะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ มีปลาอินทรีแดดเดียวมีโปรด้วยนะพี่สุปลาอินทรีแดดเดียวเนี่ยปกติแพ็คละ350 บาทส่งฟรีตอนนี้มีโปร3แพ็ค990นะคะแล้วก็แบบทอด อ่ะ น้ำหนัก420กรัมทอดแล้วนะน้ำหนัก420กรัมราคา390ส่งฟรีถ้าซื้อ3แพ็คเหลือ 1,099 บาทแบบทอด 1,099 บาทแบบไม่ทอด990 บาทสำหรับ3แพ็คแต่ถ้าราคา1แพ็ค2แพ็คจะเป็นราคาเต็มนะคะ1แพ็คก็350แบบไม่ทอด แบบทอด390นะจ๊ะนะ แบบทอดน้ำหนัก420กรัมแบบไม่ทอดน้ำหนัก500กรัมนะจ๊ะอันนี้เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ ได้ บัมได้บัม ได้บัมพอดีเมื่อเช้าติดออเดอร์ 200,000 กระปุกอยู่บัมรอนิดนึงเมื่อวานนี้ 20,000 กระปุกพี่เจี๊ยบไม่ได้นอนเลยแล้วก็เมื่อเช้ามีอีกคนนึงแอดมาเอา 200,000 กระปุก พี่สั่งหัวหอมสั่งพริกสั่งกระเทียมเผื่อแล้วเพราะว่าพี่รู้ว่าแบบบัมมาเยอะนะพอดีอยู่ดูวันนี้ขายดีมากอยู่ใน TikTok นะ ขายทำไม่หวาดไม่ไหวนี่พี่เจี๊ยบนอนลากกับพื้นแล้วนะเหนื่อย น้ำพริกผัดน้ำพริกทั้งวันทั้งคืน TikTok เขาสั่งกันก็ห้ำมาห้ำเขาไม่กดตะโกนตะการแล้วเขาจะสั่งแบบให้เรา add ไลน์ไปหา สั่งกัน 2-3 แสน 4 แสนกระปุกแล้วยอดขายเนี่ยเพราะที่ว่าต้อง add ไลน์ไปหาเขาเนี่ยออกไป 400,000 กระปุกแล้ว แต่ยังไม่มีใครโอนให้สักบาทนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วจะลาแล้วนะเสร็จแล้วจะลาแล้วนะจะลาแล้วนะเพราะว่าเวลาลูกค้าหั่นปลาอินทรีเค็มอ่ะจะชอบลูกค้าสั่งปลาอินทรีเค็มอ่ะจะชอบหั่นให้ลูกค้าดู
แม่ กุ้งเคย
กุ้งเคยกระปุก
กระปุกหนึ่ง
เนี่ยเห็นไหมเขาเอากุ้งเคยก็เก็บให้ใหม่ๆแล้วกุ้งเคยที่บ้านเนี่ยเวลาสั่งมาเนี่ยป้าเขาจะมาคัดพวกเศษเปลือกหอยเปลือกปลาออกคือกุ้งเคยนะมันมาจากทะเลเนาะมันจะมีลูกปลาลูกกุ้งลูกหอยอะไรเงี้ยติดมาด้วยใช่ไหม ถึงเวลาเขาจะคัดเศษพวกนี้ออกก่อนก่อนที่จะมาคั่วแล้วทำน้ำพริกแล้วเวลาลูกค้ามาสั่งซื้อเนี่ยเราก็เอาที่คัดแล้วนั่นแหละมากรอกใส่กระปุกให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งไปจะลากันแล้วนะ แขนพี่จีต้องติดมอเตอร์400,000 กระปุกแล้วยอดตอนเนี้ยยอดที่เขาให้ add ไลน์ไปหาเนี่ย พี่เจี๊ยบไม่มีเวลาพักเลยน่าสงสารมากเลยไม่ได้ดูเสี่ยวเย่เลยเห็นไหมไม่ได้ยินเสียงเสี่ยวเย่เลยเห็นปะเพราะปกติจะได้ยินเสียงเสี่ยวเย่ตลอด พี่อัญชลีขอบคุณมากขอบพระคุณที่อุดหนุนน้องพี่อยากขอบคุณน้องน้องต้องขอบคุณพี่น้องเป็นลูกค้าพี่มาอุดหนุนน้องขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณที่อุดหนุนนะคะ แต่แพนอะเวลาแพนไปซื้อของที่ตลาดนัดอะไรแพนก็ขอบคุณแม่ค้าทุกคนเลยนะติดการขอบคุณแต่ขอบคุณพี่มากๆที่อุดหนุนนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะแพนลาแล้วนะแพนปิดไลฟ์แล้วนะไปแล้วจ้ารักนะจุ๊บ